และคลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะพาทุกคนมาชมกันว่ารถที่มีส่วนลดเยอะๆเป็นรถผู้ผู้บริหารป้ายแดงเนี่ยมีรุ่นไหนบ้าง เราเอามาชมให้ทั้งหมด สาม แบรนด์ด้วยกันครับ กับทั้งหมด ห้า คัน เดี๋ยววันนี้เราไล่ไปทีละคันเลยว่ามีรุ่นไหนบ้างครับ
ด้านหลังเราเลย
เชิญด้านนี้เลย
เริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น
อ่ะ
Haval Jolion Sport นะครับผม ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ในรถของตัว บี เอส ยู วี นะครับผม
อ่ะ
แต่ว่าแรงม้าที่ได้มาเนี่ยมาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้านะครับผมตัวนี้แล้วก็
โอ้โห ร้อยเก้าสิบม้า
สำหรับแคมเปญในตอนนี้นะครับ มาพร้อมกับฟิล์มลามิน่า ซี เอ็ม วัน รอบคันเลย แล้วก็มีในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม
อืม
kick sensor เป็นระบบติดตั้งฟรีจากทาง Get Wall Motor เลยครับผม
อ่าเท่ากับว่าคันนี้นะครับราคาเริ่มต้นเข้าถึงง่ายครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกับแถมฝาท้ายแล้วก็แถมฟิล์มไปในตัวนะครับที่สำคัญประกันชั้นหนึ่งแถมไหมครับ
ใช่ครับ แถมครับผม
แถมประกันชั้นหนึ่งไปด้วยค่ะครับผมโอเคครับมาในคันต่อไปครับในส่วนของคันต่อไปนะครับรุ่นนี้เป็นแท้งสามร้อยนะครับคันนี้เป็นรถผู้บริหารป้ายแดงนะครับ
<laughs> ไปผมมาเลย
รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เป็นห้าที่นั่งนะครับเป็นรถออฟโรดด้วยนะครับคันนี้ให้แรงม้าอยู่ที่ สองพัน แรงม้านะครับแล้วก็
โอ้ย เยอะไป
เอ้ยไม่ใช่เป็นเครื่องเป็นเครื่อง สองพันนะเครื่อง
เป็นเครื่องสองพันเทอร์โบโอเค
สองพัน เทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิด
ครับผม
หกร้อย กว่านะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ราคาของเขาอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
อยากรู้ว่าคันนี้ ส่วนลดเท่าไหร่
อ่าถ้าคุณเลือกเป็นคันนี้สีขาวคันนี้นะครับจะไปเลยครับส่วนลด สามแสน บาทเหลือเพียงแค่
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งล้าน ใช่เหรอใช่ไหมอ่าโอเคครับผมก็คือ
ถูกแล้ว
หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครที่ไม่อยากใช้เงินดาวน์เยอะๆนะครับมาจัดคันนี้ครับผมเราดาวให้ฟรี
เอาสามแสนนี้ไปดาวได้เลย
สามแสนบาทครับผมจัดไปพร้อมประกันชั้นหนึ่งแล้วก็แถมฟิล์มให้ด้วยนะครับไปในตัวแล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้
ครับผม
ฟรีค่าเช็คระยะให้ทั้งหมด ห้า ปี แล้วมาดูคันต่อไปครับจีคันนี้เป็นรุ่นไหนดี
Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ เอส พี ซึ่งแน่นอน สองจุดศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับผมตัวนี้
อ่าและตัวนี้ตัวท็อปเลย
ครับผม ตัวท็อปเลย แล้วก็แรงม้าเขาเนี่ยมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าเลย ออปชั่นคันนี้เรียกว่าครบเลย ระบบความปลอดภัยขั้นสูง i-Active Sense ครบรอบคัน กล้องรอบคันนะครับผม
อ่า
เครื่องเสียงภายในเป็นเครื่องเสียง Bose ด้วยนะครับผม
อ่าประตูท้ายไฟฟ้าด้วย
ครับ ครบพร้อมเลย ตัวนี้
อ่า
และที่สำคัญเลยราคาของเขานะครับ ราคาตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
อ่า
สำหรับคันนี้นะฮะ แอบกระซิบนิดนึง รถผู้บริหารคันนี้นะครับ
อ่า
เลขไมล์น้อยมาก เอาไปเลยครับ ส่วนลด แสนแปดหมื่น บาทนะครับผม
โอ้โหนะครับ
ใครไม่อยากใช้เงินดาวน์เนี่ยเอาตัวนี้
อ่าไม่อยากใช้เงินดาว
ไปดาวน์ได้เลย
เราดาวให้เลย หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับกับรถคันนี้นะทีนี้มาเจอมาด้าสามบ้างครับเมื่อกี้
ครับผม
เอส ยู วี คันนี้เป็นเก๋งซีดานนะครับสเปคเดียวกันเลยครับเป็นตัวท็อป เอส พี เหมือนกันนะครับคันนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคันนี้ต้องบอกว่าแอบจะขิงนิดนึงนะครับถ้าใครมาที่รถเก๋งคันนี้นะครับราคาตั้งต้นของเขา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทนะครับแต่ว่าคันนี้เราจะมีส่วนลดให้นะครับ
แปดพันบาทครับผม ต่างกันพันเดียว
สองแสน บาทเอาไปดาวได้เลย
โอ้โหราคาตั้งต้นต่างกันแค่พันเดียวแต่ว่า
อ่าราคาตั้งต้นห่างกันแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่คันนี้ได้ส่วนลดไปถึงสองแสนบาทนะครับเราจะได้รถเก๋งซีดานตัวท็อปของ
สองแสน
Mazda สามคันนี้ไปเลยนะ
แล้วสีตัวนี้เป็นสีเฉพาะของปีล่าสุดด้วยนะครับผม
อ่าใช่ครับเป็นสีปีล่าสุดของ Mazda สาม ด้วยนะครับอ่ะทีนี้มาดูคันสุดท้ายนะครับคันนี้
โอ้โหไฮไลท์ไฮไลท์ของเราเลย
ไฮไลท์ของงานเราอยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับ ไฮไลท์ของเราคือส่วนลดนะครับ ทุกคนอ่ะบอกเข้าไปว่ารุ่นนี้คืออะไรจิ
Mitsubishi Outlander ครับผมเป็นในส่วนของรถ
อ่า
Plug-in Hybrid นะครับผม
อ่ามาแล้วครับ
ซึ่งแน่นอนความเป็น Plug-in Hybrid อ่ะ
อ่า
จุดเด่นของมันคือวิ่งไฟฟ้าล้วนได้
อ่าใช่ค่ะ
ในคันนี้วิ่งไฟฟ้าล้วนได้กี่กิโลครับพี่เอก
วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับคันนี้สามารถที่จะเสียบเสียบชาร์จไฟได้เหมือนรถไฟฟ้าเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ไฟฟ้าจนกว่าจะถึง
เพิ่มได้ ใช่ฮะ
ห้าสิบห้า กิโลแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นสลับเป็นไฟฟ้าสลับน้ำมันนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าคันนี้นะครับราคาเต็มของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะจี
โอ้ราคาตึงมากเลยนะแต่ว่า
ใช่และคันนี้จุดเด่นของเขานะมันคือเป็นรถเป็น เอ ดับเบิลยู ดี เป็นขับสี่เครื่อง
เป็น ขับสี่
สองจุดสี่
โอ้โห
คิดดูดุขนาดไหนดุขนาดนี้มันก็เหมาะสมแล้วกับราคาล้านเจ็ด
ขับ อัต อัตราเร่งมามาแน่นอน
นะครับ แต่ถามว่าวันนี้เราจะมาขายล้านเจ็ดไหม
ไม่แน่นอนฮะด้วยความที่เป็นรถผู้บริหารป้ายแดงคันนี้
เราไม่ขายแน่นอนครับ อ่า คันนี้นะครับเรามีส่วนลดให้สูงสุดถึง
ห้าแสนบาท
ห้าแสนบาทนะครับผมเอาไปเลยครับส่วนลด
ครับผม
ห้าแสน บาทเหลือเพียงหนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะครับ
หรือ
ได้ปลั๊กอินไฮบริดคันนี้ไปใช้แล้ว
หรือสามารถเอาห้าแสนเนี้ยไปเป็นเงินดาวน์ได้เลย
ไปดาวอ่าใช่ก็คือเราเท่ากับว่าเราดาวห้าแสนได้แล้วที่เหลือเราก็แค่ยอดจัดล้านสองเท่านั้นเองนะครับ
นะครับผม ใช่ครับผม
ก็ได้คันนี้ไปใช้เลยนะครับแล้วนี่ก็คือทั้งหมดห้าคันที่เรานำมาเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแล้วก็ใครอยากเจอรถจริงอยากมาดูสภาพรถจริงมาเจอมาดูเลขไมล์จริงของรถนะครับไปดูได้ในงานที่เซ็นทรัลในวันที่
นครปฐมวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ครับผมครับผม
ถึงวันที่สามสิบเอ็ด อ่าครับผมแล้วเราไปเจอกันในงานนะครับผม
ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไฮไลท์เฉพาะของกลุ่มรถผู้บริหารนะ
อ่า
ไหนจะมีในส่วนของแคมเปญว้าวๆของรถใหม่อีกครับผม
รถใหม่ป้ายแดงครับนำมาทุกรุ่น
เข้ามาคุยเข้ามาดูกันได้ มาเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับผม
อ่า ครับผม
หรือสำหรับใครนะครับที่ไม่กล้าเดินเข้ามานะครับ สามารถโทรติดต่อพวกผมสองคนได้เลย
อ่าโอเคครับ
ครับผมผมอีจิครับผมเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ครับแล้วก็
อ่าแล้วผมนะครับติดต่อได้ทางช่องทาง TikTok นะครับเป็นช่องทางเอกกิจผู้ชายขายรถนะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับอยู่ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ เจ็ด นะครับยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านตลอดระยะเวลา
ครับผม โทรหาผมสองคนได้เลยเดี๋ยวผมเดินไปรับหน้าประตูเลยฮะ
เลยนะครับผม อ่าโอเคครับ